สาวรามใจแกร่ง เดินยิ้มแฉ่งแหกแข้งแหกขา
กลายเป็นปรากฏการณ์มาแรงไปแล้วสำหรับคริสติน่า แซ่แต้ หรือ niineww เพชรด่านแก้ว ที่หลังจากออกรายการ People You May Know ก็สร้าง Impact ได้อย่างถล่มทลาย โดยเธอเป็นใครจากไหน เรามา Get to know them กันดีกว่า niineww เพชรด่านแก้ว อินฟลูเอนเซอร์จากจังหวัดราชบุรี เดิมทีเป็นไกด์ท่องเที่ยว ก่อนผันตัวมาทำคอนเทนต์ในโลกโซเชียลยุคอินเทอร์เน็ตบุกเบิก จนเธอ mass ขึ้นจากคอนเทนต์ตลกต่างๆ ภาพจำของ niineww ไวรัลมากขึ้นกว่าเดิม เมื่ออยู่กับฝนมอนสเตอร์ โปรดิวเซอร์มือทอง ที่มักจะชอบไลฟ์เป็นคู่ และหยุมไปมาตามประสาเพื่อน ซึ่งที่มาของชื่อ ChristinaSaetae ก็ได้เริ่มมาจากช่วงไลฟ์ที่ niineww ร้องเพลงสตรอเบอร์แหลและชมตัวเองว่าคริสติน่ามาเอง ส่วนฝนได้เติมแซ่แต้ตามท้ายให้ พร้อมกับตำแหน่ง The Voice UK 4,000 สมัย จนคาแรคเตอร์นี้เป็นภาพจำ อาณาจักรความไปเรื่อยของ ChristinaSaetae ทำให้ niineww ได้ขึ้นร้องเพลงบนรายการ The Voice Charity จนเพลงถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ และล่าสุดกับรายการ People You May Know EP ที่ 4,000 niineww ก็ได้มาออกในฐานะแฟนคลับของ ChristinaSaetae พร้อมเล่าถึงประวัติที่ไม่มีความจริงอยู่เลยนับ1ชั่วโมงทำเอายอดวิวแตะ1ล้านภายในวันเดียว จนทุกคนต่างเห็นตรงกันว่าคำพูดมากมายความหมายช่างมัน นอกจากนี้ niineww ยังเป็นที่จดจำจากผลงานการแสดงใน Diary t u s i 2 กับบทนางงามน้องชามชามข้าวหมา ซึ่งในอนาคตเราจะได้เห็นผลงานการแสดงของเธอในซิทคอมเรื่อง Jet Lag รวมถึงภาพยนตร์ Beauty and the Beat กับทาง GTH อีกด้วย